สวัสดีครับผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับผม วันนี้อยู่ที่ร้านเพชรรัตน์เฟอร์นิเจอร์หนองเสือปทุมธานีคลอง10นะครับ วันนี้เราพามาดูตู้ไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับผม3ประตูเปิดนะครับผมหน้ากว้าง150นะครับสูง2เมตรนะครับผม ลึก60เซนนะครับผมเดี๋ยว ลองมาชมรายละเอียดกันนะครับ ตู้นี้เป็นตู้ไม้มะค่า3ประตูเปิดนะครับผมทำจากไม้แผ่นเดียวนะครับ ไม้มะค่าทั้งตัวนะครับผม เปิดติดยากนิดหน่อยนะครับตัวนี้ นี้ได้มาจากบ้านลูกค้าอยู่ที่นนทบุรีนะครับผม ได้มาตู้เดียวนะครับ นานๆทีจะเข้ามานะครับผมเป็นตู้ไม้มะค่าอย่างนี้นะครับ ปกติจะเจอแต่ไม้สักนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นลิ้นชักเก็บของนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับผม ด้านข้างไม้ ใหญ่มากนะครับผม กว้าง60เซนนะครับผมประมาณ24นิ้วครับผม ตัวนี้เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ จะย้อนแสงนิดนึงนะครับผม ตัวนี้เป็นสีนะครับผมเป็นสีที่แปะ เปื้อนไว้นะครับผมยังไม่ได้ ทำความสะอาดนะครับผมตัวนี้สภาพเดิมๆอยู่เลย ก็ ท่านใดนะผมท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่ชอบไม้ มีค่านะครับผมหรือเป็นตู้เสื้อผ้าลักษณะแบบนี้นะครับผมก็เชิญได้ที่ร้านเพชรรัตน์เฟอร์นิเจอร์หนองเสือปทุมธานีนะครับผม ร้านเปิดทุกวันนะครับผมลองเข้ามาชมกันได้นะครับ ตัวนี้สวยนะครับผมตัวจริงสวยมากครับแล้วก็เป็นตู้ที่ น่าสะสมเป็นตู้หนึ่งนะครับผมเพราะปัจจุบันนะผมจะหาไม้มะค่าแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมเอามาทำตู้เนี่ย มีน้อยนะครับผมตัวนี้ อันนี้60เซนนะครับผมเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับผมดู เดี๋ยว ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผมเดี๋ยวผมจะเก็บงานรายละเอียดให้นะครับผมแล้วก็ลงสีให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการแตกของไม้นะครับผมเป็นไม้ใหญ่นะครับผม ไม้ใหญ่ก็จะ มีรอยแตกนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับผม หลังเป็นไม้มะค่าทั้งตัว นี่นะ ลายสวยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้นะครับผมพวกรอยหาหงไม้นะผมรอยแตกนะครับ อันนี้ด้วยสภาพเดิมๆมาจากที่บ้านนะครับผมบ้านลูกค้านะครับผม ตัวนี้หนักมากนะครับ ก็ ท่านใดนะครับผมที่สนใจ ตู้เสื้อผ้าไม้มะค่านะครับผมหรือเฟอร์นิเจอร์ไม้ใหญ่ๆนะครับผมก็เชิญได้ที่ร้านเพชรรัตน์เฟอร์นิเจอร์นะครับผมตั้งอยู่ จังหวัดปทุมนะครับผม อยู่คลอง10หนองเสือนะครับผมก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ อันนี้ก็ถ่ายได้ไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะ มี ตัวบัญชี วางไว้กลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปภาพไว้ให้ชมนะครับผม ลักษณะนะครับ ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็ ตัวผมนะผมที่จะทำช่อง วัยรุ่นค้าไม้ต่อไปนะผมเดี๋ยวผมก็จะลงพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้มีค่าทุกชนิดนะผมที่ทางร้านได้ มีการซื้อขายมานะครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้ชมนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับ